นี่คือ QD-OLED ที่หลายท่านรอคอย BRAVIA แปด Mark สอง เดี๋ยวทดสอบกับ PS5 Pro ให้ดูด้วยนะ สวัสดีครับ ผมโรมัน LCDTVTHAILAND ครับ Sony BRAVIA แปด OLED รุ่นเดิมเนี่ยเขาก็ขายมาในประเทศไทยสักประมาณ หนึ่ง ปีละนะฮะแฟนๆ ก็เห็นกันจนช้ำประมาณนึงแล้วแหละ แล้วก็กลางปี สองพันยี่สิบห้า แบบนี้นะครับ ก็ได้ฤกษ์ refresh ให้เป็นรุ่นใหม่นะครับ ตั้งชื่อว่า BRAVIA แปด Mark ทู เห็นไหมมีคำว่า Mark ทู ห้อยท้ายด้วย บ่งบอกว่าเป็นเวอร์ชั่น สอง ครับ แล้วที่สำคัญเนี่ย Sony เขาบอกว่ามันมี Big Upgrade ด้วยนะ Panel เดิมเนี่ยจาก WOLED เขาอัพให้เป็น QD-OLED ที่สดใหม่กว่าครับ และเขาก็ยังเคลมเลยนะครับว่าระดับความสว่างสูงสุดเนี่ยมันสูงเบิ้ลขึ้นถึง สอง เท่าด้วยกัน เร้าใจกันไปข้างหนึ่งเลยนะครับทำให้แฟนๆ หลายๆ ท่านเนี่ยก็เก็งไว้ว่า BRAVIA แปด Mark ทู นี่แหละ จะเป็นตัวจบรุ่นใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยเขามีทั้งหมด สอง ขนาดนะครับ ได้แก่ ห้าสิบห้า นิ้ว แล้วก็ หกสิบห้า นิ้ว ตัวนี้นี่แหละ ด้านดีไซน์เนี่ยจัดว่าสวยเรียบหรูมินิมอลนะครับ โดยถ้าเราปิดหน้าจอไปปุ๊บเนี่ยมันเหมือนแผ่นกระจกสีดำแผ่นเดียวเลย จะติดตั้งแบบวางขาตั้งหรือว่าแขวนผนังเนี่ยโอ้โหดูสวยหรูเลย ทาง Sony เขาเรียกดีไซน์แบบนี้ว่า Slim One Slate Design ส่วนขาตั้งเนี่ยก็ติดตั้งอยู่บริเวณด้านซ้ายและก็ขวาสุดขอบแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ความพิเศษเนี่ยคือมันสามารถปรับยกได้อีกระดับหนึ่งด้วยนะ ในกรณีถ้าเราสอด soundbar เข้าไปแบบนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันไม่บดบังตัวหน้าจอด้วย ด้านหลังเนี่ยตรงพอร์ตช่องต่อนะครับ ข้อดีเลยคือเขามีฝาปิดเพิ่มความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยในการซ่อนสายสัญญาณ ส่วนพอร์ตช่องต่อเนี่ยมี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ หลักๆเลยให้มา สี่ ช่อง เป็นเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง สอง ช่องครับ ช่อง สาม กับช่อง สี่ นี่แหละ Wi-Fi ให้เป็น Wi-Fi หก เลย แล้วก็ที่พิเศษนิดนึงนะ คือมีช่องต่อ Center Channel Speaker ด้วย แปลงลำโพงตัวทีวีตัวนี้นี่แหละ ให้เป็นลำโพง Center Channel ครับ ในกรณีถ้าเราใช้งานร่วมกับ Soundbar ของ Sony ที่เขารองรับนะ แล้วก็รีโมทคอนโทรลเห็นไหมครับ ดีไซน์แบบนี้ นี่คือรีโมทแบบรักโลกนะทำจากวัสดุรีไซเคิลจะเห็น glitter สีฟ้าๆแบบนี้นี่แหละ สั่งงานด้วยเสียงได้ ผมพลิกมาด้านหลังให้ดูเห็นไหมครับ ตัวแบตเตอรี่ที่แถมให้มาเนี่ยยังเป็นยี่ห้อ Sony ด้วย Rare Item สุดๆ นะครับ จัดว่าเขาใส่ใจในรายละเอียดมากนะ จุดที่เป็น Big Upgrade ที่สุดเนี่ยก็คือการอัปเกรดนะฮะจากตัว Panel WOLED เนี่ยมาเป็น QD-OLED ครับ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ บอกไว้เป็นข้อมูลก็คือมันเป็นทีวี QD-OLED เจ้าเดียวในไทย ที่รองรับมาตรฐาน เอช ดี อาร์ ขั้นท็อปอย่าง Dolby Vision ครับ จะเรียกว่าสุดเลยนะ แล้วก็ปรัชญาในการออกแบบภาพและเสียงของทาง Sony BRAVIA เนี่ยก็คือ Cinema is coming home ครับ หรือว่าการยกโรงหนังมาไว้ที่บ้านนะครับ เพราะทาง Sony เองเนี่ยเขาก็รวบรวมทุกองค์ความรู้ของเขา ในกระบวนการผลิตภาพยนตร์ แล้วก็จับมัดรวมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมาลงสู่ทีวี BRAVIA ที่เราใช้รับชมภายในบ้านนะฮะอย่างสตูดิโอในการผลิตหนังเนี่ยเขาก็มี Sony Picture ถูกต้องไหมกล้องถ่ายทำภาพยนตร์ระดับโปรเลย Sony Cine Ultra นะครับ โอ้โห ตัวหนึ่งราคาเนี่ยไม่เบาเลย หรือแม้กระทั่งจอมอนิเตอร์อ้างอิงนะครับ ที่เขาใช้ในขั้นตอน post production เนี่ย ก็เป็นของ Sony มีทั้งเกรดที่เป็น แอล อี ดี แล้วก็ OLED เลย ราคาหลักล้านเลยนะ เห็นไหมครับ แบบนี้เนี่ยก็คือตามจุดประสงค์เลย from lens to living room นะครับ การถ่ายทอดเนื้อแท้ของหนังเนี่ยจากต้นน้ำมันมาสู่ปลายน้ำบ้านของเราเนี่ยได้อย่างถูกต้องครับ สังเกตได้ง่ายๆนะครับ คือถ้าเราดูหนังแล้วใช้โหมดภาพสำเร็จรูปเนี่ยที่ถูกต้องของเขาไม่ว่าจะเป็นโหมดอย่าง Cinema Professional หรือ IMAX Enhanced ซึ่งทั้ง สาม โหมดเนี่ยโทนภาพมันจะคล้ายคลึงกันนะ ต่างกันที่ระดับความสว่างเล็กน้อย เห็นไหมครับ ภาพที่ถูกถ่ายทอดออกมาเนี่ยมันจะถูกต้องสมจริง เป็นธรรมชาติ สีสันเนี่ยมีความแน่น แต่ไม่ได้สดอิ่มจนโอเวอร์หรือว่าดีดเกินจริงนะครับ ถือว่ากลมกล่อมลงตัวมากๆ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของทีวี BRAVIA รุ่นบนๆแทบทุกรุ่นเลย ซึ่งทางทีมงานเนี่ยขอบัญญัติว่าแนวภาพแบบนี้เนี่ยเราเรียกว่า Studio Look ครับ ผู้ผลิตหนังเนี่ยเห็นภาพอย่างไร fine tune มาอย่างไร เราก็จะได้เห็นใกล้เคียงกับแบบนั้นมากที่สุดครับ นี่แหละครับคือการถ่ายทอดจากต้นทางสู่ปลายทางนะ จุดที่อยากให้สังเกตคือสีผิวของใบหน้าของตัวละครเห็นไหมดูความถูกต้องของใบหน้าได้ รวมถึงสีสันนะครับของเสื้อผ้า costume ต่างๆ พอใช้ panel เป็นแบบ QD OLED เนี่ยความสดอิ่มของสีเนี่ยมันขับได้สดขึ้นด้วย รวมถึง motion ภาพเคลื่อนไหวเนี่ยโดยรวมเนี่ยค่า default ที่เขาเซตเอามาให้เนี่ยตัวเครื่องทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ ภาพเนี่ยก็จัดว่าลื่นเป็นธรรมชาติเลยนะครับ ได้ feeling คล้ายคลึงกับโรงหนังเลยครับ เป็น motion ลักษณะแบบนั้นเลย ภาพที่ดีเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ Panel QD OLED เพียวๆ นะครับ ตัวชิปประมวลผลเนี่ยก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งยวดเลย แล้วก็ BRAVIA แปด Mark ทู เนี่ยเขาก็ใช้ชิป เอ็กซ์ อาร์ Processor รุ่นใหม่ ซึ่งมีความเก่งกาจรอบด้านเลย หลายๆท่านเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับ สื่อเมืองนอกเนี่ยจะชมนักชมหนาด้วย เอาจุดที่เขาเก่งก่อนอย่างการ upscale ภาพเนี่ยจาก เอช ดี Full เอช ดี มาสู่ สี่ เค เนี่ยทำได้ดีนะครับ ภาพคมขึ้นด้วย ลองทดสอบคอนเทนต์จาก YouTube ได้นะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยคือเรื่องของการขจัด noise ทำให้ภาพเนี่ยมันถูกถ่ายทอดออกมาได้สะอาดตามากยิ่งขึ้น ตรงนี้จัดว่าทำได้เก่งเลยครับ และแน่นอนนะครับ พอเขาเปลี่ยนมาใช้ panel แบบ QD OLED เนี่ย ค่าภาพแสงสีต่างๆเนี่ยมันถูกอัปเกรดขึ้นมาแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เรามาดูผลการทดสอบภาพกัน อย่างระดับความสว่างสูงสุดเนี่ยทำได้อยู่ที่ หนึ่งพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม nit ถ้าเราเทียบกับ BRAVIA แปด OLED รุ่นเดิมที่ใช้ Panel WOLED เนี่ยขานั้นจะทำได้อยู่ประมาณสัก เจ็ดร้อย กว่า nit เท่านั้น สูงขึ้นประมาณ สอง เท่าด้วย ฉะนั้นเป็นคำโปรโมทของ Sony ที่ถือว่าถูกต้องซื่อสัตย์ marketing นะ แล้วก็รวมถึงขอบเขตสีนะครับ ถ้าเป็นมาตรฐาน ดี ซี ไอ พี สาม หรือว่ามาตรฐานโรงหนังแบบเดิมๆเนี่ยเขาทำได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเป็นมาตรฐานใหม่นะครับ ที่เขาใช้ผลิตหนังแล้วก็เกมแบบ สี่ เค เอช ดี อาร์ เนี่ย อย่าง บี ที สองศูนย์สองศูนย์ เขาทำได้อยู่ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบค่าภาพจากรุ่น Mark สอง กับ Mark แรก ผมขึ้นตารางให้ดู เห็นไหมครับ แสงและสีเนี่ยถูก Big Upgrade จริงๆครับ ถัดมานะครับ มาดูด้าน gaming กันบ้าง อย่างเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะฮะ generation ล่าสุดเนี่ยแน่นอนก็ต้องเป็น PS5 Pro ตัวนี้นะครับ เปิดตัวมาได้ไม่นานด้วยนะครับ ผมก็เอาตัว PS5 Pro เนี่ยมาตั้งคู่กับ BRAVIA แปด Mark ทู ทดสอบคู่กันนี่แหละ แล้วก็แน่นอนนะครับ ทั้งสองอย่างนี้เขาก็อยู่ภายใต้ชายคาแบรนด์ Sony ถูกต้องไหม เขาใช้ทดสอบร่วมกัน เราจะบอกว่าตัวทีวีเนี่ยมัน perfect for PS5 เนี่ยก็ไม่ผิดกระไร เดี๋ยวมาดูความสามารถของเขากันบ้างนะครับ อย่างพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยช่อง สาม กับช่อง สี่ ที่เขาสกรีนว่า สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นี่แหละ เป็นเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง ครับ เลือกเชื่อมต่อได้นะ แต่ขอแนะนำให้เป็นช่อง สี่ นะครับ ช่อง สาม เนี่ยเว้นเอาไว้เผื่อเสียบพวกลำโพง soundbar อย่างที่สองเนี่ยคือค่า Input Lag นะครับ ทำได้รวดเร็วตามมาตรฐานของ Sony นะ สัญญาณภาพ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เนี่ยจะอยู่ที่ สิบแปด millisecond แล้วก็สัญญาณภาพแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าจุดสอง millisecond ครับ และเขาก็มีเมนูสำหรับการเล่นเกมแบบพิเศษนะครับ ที่เรียกว่า game menu นี่ผมกดปุ่มเมนูปุ๊บขึ้นมา เป็นแถบสีม่วงๆแบบนี้นะครับ จะช่วย Optimize เวลาเราเล่นเกมเนี่ย อย่างแถบด้านล่าง เขาจะเป็นแถบบอกสถานะนะครับ ว่าเฮ้ยเราเล่นเกมนะครับ Input เป็นอย่างไรบ้าง เห็นไหมภาพ สี่ เค เฟรมภาพเนี่ยก็จะวิ่งนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์บ้าง โชว์แบบเรียลไทม์เลย วี อาร์ ก็รองรับนะครับ มาตรฐานภาพเนี่ยเป็น เอช ดี อาร์ เท็น และจุดที่อยากจะให้ดูนะครับ คือตรงนี้ มาตรฐานขอบเขตสีนะครับ อยู่ที่ บี ที สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ ตามความสามารถของ QD-OLED เลย อ่า เห็นไหม เกมอย่าง Death Stranding ทู เนี่ย มันเป็นเกมใหม่นะครับ ที่กราฟิกสวยงามมาก เวลาเขาผลิตเนี่ย เขาผลิตโดย PlayStation Studio นะครับ Sony เนี่ย <laughs> เป็นเจ้าของหมดนะครับ ค่ายหนังค่ายเกม เห็นไหม พอใช้มาตรฐานสีสูงแบบเนี้ย ตัวทีวีมันมีศักยภาพในการขับสีออกมาได้อย่างหมดจดมากยิ่งขึ้นด้วยครับ แล้วก็รวมถึงแถบเมนูด้านบนนะ จะเป็นตัวปรับแต่งเนี่ยทำให้เราเล่นเกมได้ดีขึ้นด้วย อย่างโหมดภาพสำเร็จรูปของการเล่นเกมนะครับ เราก็เลือกให้ matching ตามประเภทเกมได้ แล้วก็เราสามารถปรับขนาดของหน้าจอเนี่ยเล็กใหญ่แบบเนี้ยตามใจชอบได้ครับ บางท่านเนี่ยอยากจะมานั่งเล่นเกมแบบประชิดจอนะ และมีเมนูอย่าง Crosshair นะครับ ให้เราเปิดเป้าเล็งจำลองด้วย ในกรณีเล่นเกมแบบ เอฟ พี เอส หรือว่า Third Person แบบนี้ครับ นี่ครับ Death Stranding ทู นะครับ เพิ่งไปสอยมาจาก PlayStation Store นะครับ โดนไป สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท จำราคาได้แม่นเลย โอ้โห นี่ ถ้าจะสังเกตนะครับ ตัวเอกตัวละครที่เราเล่นเนี่ย ก็คือคุณแซมนะครับ แต่ใบหน้าคุ้นกันไหมเอ่ย อ่า เขาคือ Daryl Dixon นะครับ แห่ง Walking Dead นั่นเอง ภาพเนี่ย สวยมาก งานกราฟิก คมกริบ แล้ว render ภาพออกมา realistic มาก ดูเหมือนใบหน้าคนจริงๆเลยครับ ผมบอกได้เลยว่างานกราฟิกถ้าเราแค่เสพภาพอย่างเดียวก็คุ้มแล้วนะครับ แล้วก็ QD-OLED ตัวเนี้ยก็ขับศักยภาพนะครับ ออกมาได้ค่อนข้างหมดจดด้วย เรื่องภาพผ่านไปมาดูระบบเสียงของเขากันบ้างนะครับ BRAVIA แปด OLED Mark ทู เนี่ยเขาใช้ระบบเสียงนะครับ ซึ่งเป็นการสั่นนะครับ จากด้านหลังแล้วก็ยิงเสียงทะลุออกมาจากกลางจอได้จริง เขาเรียกว่า Acoustic Surface Audio Plus มันจะมีชิ้นลำโพงที่เรียกว่า Actuator ครับ ประกอบกับชิ้นลำโพง Woofer นะครับ ติดตั้งคู่กันแบบนี้ ใช้หลักการ Vibrate นี่แหละ เสียงเนี่ยมันก็พุ่งออกมาจากกลางจอได้จริงๆ ก็จะดูสมจริงกว่าด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นลำโพงทีวีโดยทั่วไปเนี่ย เสียงมันจะกองจมอยู่ด้านล่าง เพราะลำโพงมันจะติดตั้งอยู่ด้านล่างเพียงอย่างเดียวครับ กำลังขับโดยรวมเนี่ยมันอยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็คุณภาพเสียงอยู่ในเกณฑ์ดีใช้ได้เลยนะครับ มีความทุ้ม อิ่มแน่น เข้มข้น ผมลองให้ฟังจากหนังเรื่อง Ghostbusters เนี่ยกันดูสักซีนนึง
Welcome. Gross.
It's the Hell's Kitchen sewer dragon.
อย่างไรก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยก็มี plan ที่จะซื้อลำโพง soundbar เนี่ยเสริมระบบเข้าไปถูกต้องไหมครับ ทาง Sony เองเนี่ยเขาก็ส่งลำโพง soundbar รุ่นใหม่ล่าสุดของเขาเนี่ยมาให้ทดสอบเคียงคู่กันด้วยนะ BRAVIA Theater Bar หก เป็นระบบ soundbar แบบ สามจุดหนึ่งจุดสอง Channel นะครับ ขนาดของเขาเนี่ยก็ compact กำลังดีนะครับ ไม่ใหญ่จนเกินไป มีซับวูเฟอร์มาให้หนึ่งลูกด้วย ความพิเศษเนี่ยมาดูที่ตัว soundbar เห็นไหมครับเขามีชิ้นลำโพงที่ยิงเสียงขึ้นเพดานเป็น Up-firing Speaker ด้วย แบบเนี้ยถ้าเราดูหนังพวก Dolby Atmos หรือว่า ดี ที เอส เอ็กซ์ เนี่ยมันก็จะได้เสียงด้านบนเนี่ยที่เป็น Top Surround Effect ดังขึ้นมาด้วยนะครับ เติมเต็มมิติรายล้อม สามร้อยหกสิบ องศาครับ เดี๋ยวผมให้ทดสอบลองฟังกันดู
Get back in here! I can't hear you over the nuclear accelerator! Got it! Yes! Yes! Got it! Yes!
จะครบคอนเซปต์ Cinema is coming home เนี่ย จอภาพอย่างเดียวมันไม่จบถูกต้องไหม ตัวหนังเองเนี่ยมันจะต้องเพียบพร้อมด้วยนะครับ อ่ะ Sony เองเนี่ยเขาก็จับมือร่วมกับ Google TV เนี่ยมาอย่างยาวนานเห็นไหมครับ นี่ก็คือหน้าตาของ Google TV คือมันเป็นระบบ Smart ที วี ที่มีแอปพลิเคชันความบันเทิงเนี่ยมากที่สุดแล้วแหละ ทั้งหนังซีรีส์แล้วก็กีฬา ผมไล่ให้ดูทีละอย่างนะ อย่าง YouTube เนี่ย basic พื้นฐานมีอยู่แล้วนะครับ Netflix Prime Video ซึ่งทั้ง สอง แอปนี้นะครับเขามีโหมดภาพแบบพิเศษที่fine-tune มาให้ถูกต้องตั้งแต่ต้นทางเลย ของ Netflix เนี่ยเรียกว่า Netflix Calibrate Mode ส่วน Prime เนี่ยก็เรียก Prime Video Calibrate Mode ครับ เอช บี โอ Max Apple ที วี Disney Plus Hotstar แล้วก็รวมถึงแอปดูซีรีส์นะครับ Viu WeTV iQIYI เห็นไหมซีรีส์เกาหลี ซีรีส์จีนมีทั้งหมด ฝั่งอนิเมะเนี่ยก็มีพวก Bilibili กับ Crunchyroll ครับ ส่วนแอปไทยเนี่ยมี oneD นะครับจากเครือ จี เอ็ม เอ็ม Grammy แล้วก็มี TrueVision Now แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ในยุคนี้ก็คือ เอ ไอ เอส Play ครับ Monomax ดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้ด้วย และอีกแอปหนึ่งเนี่ยที่เป็นของดีเคียงคู่กับ Sony BRAVIA รุ่นบนๆเนี่ยมาสัก สองสาม ปีติดต่อกันแล้วนะครับ ก็คือ Sony Pictures Core นี่ปุ๊บ เป็นรูปเลนส์นะครับ กล้องถ่ายทำภาพยนตร์อ่าเพราะว่า Sony Picture เนี่ยก็คือค่ายหนังของเขา แอปเนี่ยจะเป็นแอป Exclusive นะครับสำหรับผู้ใช้งาน BRAVIA นะครับ โดยเฉพาะที่มีสิทธิ์ใช้ ผู้ใช้งาน Google TV ค่ายอื่นเนี่ยไม่มีแอปนี้ให้ดาวน์โหลดนะจ๊ะ แอปนี้เนี่ยมันจะเป็นแอปที่รวบรวมหนังในเครือของเขาเองเนี่ยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เรื่องนะมาให้พวกเราเนี่ยได้รับชมกันฟรีๆ เราก็สามารถเข้าไปกดดูได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกหนังเก่านะ แล้วก็รวมถึงหนังเรื่องใหม่ๆ จะเรียกว่าค่อนข้างชนโรงเลยแหละ แต่ตรงเนี้ยเราต้องใช้เครดิตในการแลกนะครับในการรับชม ซึ่งตัวนี้เขาให้มาประมาณสัก สิบ เครดิต สามารถกดแลกแล้วก็รับชมได้ครับ หนังเรื่องใหม่ๆเนี่ยทยอยเข้ามาเติมแล้วนะครับ อย่าง Paddington in Peru มีเรื่อง Kraven ด้วย แล้วก็รวมถึง Venom ภาคใหม่ เราจะได้สัดส่วนภาพเป็นแบบ IMAX ด้วยนะครับ คือเขาจะยืดขยายให้เต็มจอขึ้น แถม black bar ด้านบนด้านล่างเนี่ยมันก็เล็กลงด้วยทำให้เสพภาพเนี่ยได้เต็มตาเต็มอารมณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ คอนเซปต์เดียวกับโรงหนัง IMAX ที่เราดูกันที่พวกพารากอนแล้วก็ M Quartier เลยแหละ จุดที่อยากให้เป็นความรู้นะครับ แอป Sony Pictures Core เนี่ยเป็นแอปสตรีมมิ่งที่ให้คุณภาพของภาพได้ดีที่สุดแล้วนะครับ คือ สี่ เค เอช ดี อาร์ เหมือนกัน แต่ว่า bitrate เนี่ยหรือว่าจำนวนของข้อมูลที่เขาสตรีมมาเนี่ยสูงที่สุดเลยนะครับ อยู่ที่ แปดสิบ เมกะบิต per second ถ้าเราเทียบกับอดีตเคยเทพที่สุดเนี่ยอย่าง Apple TV ขานั้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เมกะบิต per second เท่านั้น ฉะนั้นเนี่ย Sony Pictures Core ครับให้คุณภาพของภาพเนี่ยจัดว่าได้ใกล้เคียงกับแผ่น สี่ เค Ultra เอช ดี Blu-ray ที่สุดครับ แต่ขอหมายเหตุไว้นิดนึงนะครับ ถ้าอยากจะเสพภาพได้เต็ม bitrate เนี่ยให้ไปเปิดเมนู Pure Stream ให้เป็น On ซะก่อนนะ อีกทิปหนึ่งนะครับ คือเราสามารถแปลงโทรศัพท์มือถือเนี่ยให้เป็นรีโมทคอนโทรลควบคุมทีวี BRAVIA ได้ด้วยนะ ให้เราไปดาวน์โหลดแอปที่มีชื่อว่า BRAVIA Connect มาครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อ อ่ะ ผมลองสาธิตให้ดูปุ๊บ เห็นไหมนี่คือหน้าตาของรีโมทแบบจำลองนะครับ เพิ่ม volume ให้ดูหน่อยสิปึ๊บ โอ้ นี่ขึ้น real time เลย มี touchpad เลื่อนซ้ายขวาขึ้นลงแบบนี้ได้ด้วย โอ้โห อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกนะครับ รวมถึงการแชร์คอนเทนต์จากโทรศัพท์มือถือของเราไปแสดงบนจอใหญ่แบบนี้ก็ทำได้นะครับ แล้วก็ทำได้ทั้ง สอง ค่ายเลยทั้งโทรศัพท์มือถือ Android แล้วก็ iOS เพราะรองรับทั้งการ cast แล้วก็ AirPlay ครับ และสุดท้ายคือการสั่งงานด้วยเสียงนะครับ ผ่าน Google Assistant เหมือนเดิมนะครับ พูดกับรีโมทก็ได้ หรือพูดโดยตรงกับทีวีแบบ Hand Free ก็ได้ครับ Hey Google เปิด Paddington บน Netflix
Sure, here's Paddington in Peru on Netflix.
นี่เข้ามาได้แล้วครับ อีกสักคำสั่งนะ Hey Google อากาศวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ
สำหรับพรุ่งนี้นะ ในกรุงเทพมหานครจะมีฝนตกเบาบาง
อืม
อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสอง องศา
ข้อดีสาธยายให้ฟังไปหมดแล้วนะครับ มาดูข้อจำกัดแล้วก็ข้อแนะนำกันบ้าง อย่างแรกเลยคือไซส์นะครับ คือมันมีขนาดแค่ ห้าสิบห้า นิ้วกับ หกสิบห้า นิ้ว ถ้าอยากจะเล่นไซส์ใหญ่แบบ เจ็ดสิบห้า นิ้ว แปดสิบห้า นิ้ว จะต้องอัพไปเล่น BRAVIA เก้า Mini แอล อี ดี นะครับ อย่างที่สองเนี่ยคือเขายังกักพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ เวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง เนี่ยเขาให้มาแค่ สอง ช่องอยู่นะครับ อีก สอง ช่องเนี่ยเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ถ้าท่านไหนเนี่ยมีเครื่องเล่นเกมหลายเครื่องเนี่ยยังไงก็ plan การเชื่อมต่อให้ดีนะ อย่างที่สามนะครับคือ Google TV ของเขาเนี่ยเริ่มมีโฆษณาขึ้นมาแสดงบ้างแล้ว อย่างที่เห็นล่าสุดเลยเนี่ยก็พวกโฆษณาไก่ เค เอฟ ซี นะ เห็นแล้วน้ำลายสอเลย และข้อสุดท้ายนะครับ แม้ว่าจอ OLED ยุคใหม่เนี่ยจะมีความสามารถทนทานต่ออาการ burn in ได้ดีเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ แต่ผมก็ยังแนะนำให้เปิดฟีเจอร์ที่เรียกว่า Pixel Shift ให้เป็น on เอาไว้ตลอดเวลานะครับ จะเป็นการป้องกันการ burn in แบบ Active ราคาเปิดตัวของ BRAVIA แปด OLED Mark ทู นะครับ ขนาด ห้าสิบห้า นิ้วจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และ หกสิบห้า นิ้วเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ส่วนการรับประกันนะครับ แนะนำให้ลงทะเบียนกับทาง Sony ไว้ด้วยนะ ก็จะยืดขยายเป็น สาม ปีเต็มครับ โอ้โห นี่กิน เค เอฟ ซี ซะด้วย ทันกระแสจริงๆนะครับ ก็ถือว่าเป็น Big Upgrade เลยนะ จาก BRAVIA แปด มาสู่ BRAVIA แปด Mark สอง ประสิทธิภาพเนี่ยอัปเกรดขึ้นขยักใหญ่เลยครับ แล้วก็เป็นข้อได้เปรียบของทาง Sony นะ ที่มีองค์ความรู้ในกระบวนการผลิตภาพยนตร์เนี่ยในแทบทุกตรงเลยนะครับ แล้วจับทั้งหมดเนี่ยมาหล่อหลอมนะครับ มาเป็นทีวี BRAVIA ที่เราใช้ภายในบ้านแบบนี้ เข้าคอนเซปต์ Cinema is coming home เลยครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็คือ BRAVIA แปด Mark สอง QD-OLED รุ่นใหม่จากทาง Sony คิดว่าน่าจะถูกใจนะครับ ชาวอารยธรรมทุกท่าน ถ้าท่านไหนชอบคลิปเนี่ยผมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะครับ ให้กับช่อง LCDTVTHAILAND ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ กินอย่างเมามันเลยนะเรา